น้องนอนหรือว่าน้องทำอะไรเอ่ยจ๊ะเอ๋ น้องปลาตัวน้อย น้องกำลังนอนอยู่ใช่ไหม หรือว่าน้องตุย ว้าวนอนได้นิ่งมากค่ะ อุ๊ย <laughs> น้องไม่ตุยนะคะ น้องไม่ตุยนะคะ <laughs> แม่นึกว่าน้องตุยซะแล้ว น่ารักอ่ะนอนค่ะนอน โอ้ย พริ้วมาก พริ้วมาก แม่นึกว่าน้องตุยน้องนอนเล่นนะคะทุกคน น่ารักนอนพักใหญ่เลยนะคะ ตัวแนวตัวแนว จะนอนอีกนานไหมเนาะ อุ๊ยอุ๊ยทักทายแล้วก็ตื่นมาค่ะทุกคนโอ้ยน่ารักจังเลยค่ะ ปลากัดแฟนซีนะคะขี้เล่นด้วยค่ะทุกคน น้องนิ่งน้องนิ่งน้องนิ่ง น้องชอบนอนเล่นเนาะแม่ก็คิดว่าน้องตุ๋ยแต่ที่จริงน้องนอนเล่นนะทุกคนมานอนพักอีกแหละ <laughs> น่ารักจังเลย ปลากัดแฟนซีน่ารักน่ารักดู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 เอ้าเอ้าเอ้า <laughs> น่ารักจังเลยค่ะ ปลากัดสวยๆ ขี้เล่นด้วยนะคะ สวยงามมากเลย อุ้ยอุ้ยแล้วก็ขี้เล่นด้วย เอ้าเอ้า <laughs> น่ารักจังเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยกลางปีกอ๋ออ๋อ หางน้องสวยมากค่ะทุกคน สวยสวยสบายใจเล่นกับน้องปลาค่ะ นอนนิ่งอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> ดูแบบเพลินๆเลยจ้า หางน้องงามมากเลยค่ะทุกคน เพลินๆเลยจ้า โอ๊ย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  <laughs> ยิ่งดูยิ่งเพลินค่ะทุกคนค่ะ ดูแบบเพลินๆเลย แต่ละตัว คือสวยคนละแบบนะคะ อันนี้ก็เป็นปลากัดสีทองนะคะ อันนี้ก็เป็นปลากัดนะคะ สีฟ้าแดงนะคะ นี่ก็สวยสวย สวยคนละแบบเนาะ นั่งดูปลาเพลินๆ นี่ก็สีทองนะคะ สวยงามมาก นี่ตัวหนึ่ง โอ้น้องมาจ๊ะเอ๋แม่ด้วยเนาะ เล่นด้วยนะคะ เล่นด้วยนะคะ นี่ก็สีทองจ้า ว้าวจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ นี่ก็สีฟ้านะคะ ดูแบบเพลินๆเลยจ้า น้องขี้เล่นด้วยนะ น้องขี้เล่นด้วยนะ ดูปลาเพลินๆจ้า ขี้เล่นด้วยค่ะทุกคน น่ารัก จ๊ะเอ๋